เอาไม่ตั้งใจบวชเหรอครับ
พระก็คือพระ
ครับ
สงฆ์ก็คือสงฆ์ เขาถามเราตรงๆทำไมเป็นแครอท
เพลงมา
แล้วก็ถือส้มไปใช่ไหม
ครับผม
แล้วตอนนั้นเขายังไม่ได้รณรงค์ให้ถุงผ้าไง
อ่า
แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกแล้วถุงมันขาด
อ่า
ส้มมันก็กลิ้ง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 ไปก็บอกส้มหยด
หยุดไหม
มันหยดผอ.ท่านหนึ่งย้ายมาใหม่เป็นผอ.เรานี่แหละก็ไปประชุมที่อำเภอเป็นห่วงโรงเรียนก็เลยโทรกลับที่โรงเรียนครูที่รับโทรศัพท์จำเสียงผอ.ไม่ได้
ครับผม
ผอ.ก็ถามที่โรงเรียนมีปัญหาอะไรไหมอ๋อโรงเรียนไม่มีปัญหาแล้วครับตัวปัญหาไปประชุมที่อำเภอแล้วครับ
สุ่มวันนี้ยัง
สวัสดีทุกคนครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอะไร
รวมญาติ
ไม่เดี๋ยวรวม
รวมญาติ
ก็วันนี้เป็นวันปักฉิมของปวช3กับปวส2แล้วก็มาออกันอยู่ตรงนี้
รุ่นพี่ไม่มีปัจฉิมอ่ะ ติดโควิดพอดี
ก็แขกที่เชิญมาคือใคร
นั่นสิไม่ได้ฟังด้วย
พระมหาสมปองไงพี่
อ้าวเหรอ
ใช่พระมหาสมปองมาวันนี้
วันนี้เรามารับบุญ
มีใครเรียกอะไรแปลกๆนะ
ก็พวกเราก็จะจบกันแล้ว แต่จะจบหรือเปล่าก็อีกเรื่อง
โปรเจกต์จบยังไงล่ะ
ใช่
จบไหมแต่โปรเจกต์
ครูเรียก
ก็จะว่าไงดี ก็สำหรับ
มาอยู่นี่พี่
<laughs> สำหรับน้องๆที่จบปีนี้ก็แสดงความยินดีด้วย แล้วก็
ขอบคุณครับ
<laughs> ก็เก่งมากเก่งมากที่อยู่รอดปลอดภัยได้ตลอด 3 ปีนี้ ก็ ขอให้ จบออกไปก็ สำเร็จในหน้าที่การงานนะคะใครที่เรียนต่อก็ขอให้เริ่มต้นใหม่ในแผนกดีๆอะไรอย่างนี้นะอุ้ยเดี๋ยวครูเรียก
โอ้ย มีปัญหาเยอะแยะจริงๆ
เดี๋ยว
เปิดมาก็เอาเลย
ดูไหม คนด่าไม่พออะไรหรอก
เจริญพร
ครับ
เปิดมาก็เอาเลย
ลุกขึ้นทีลุกขึ้นทียังไม่ได้เล่นมุกนี้เลยเนี่ย อ่ะนั่งลงไอ้นักโทษ
เขาไม่ตั้งใจบวชเหรอครับ
พระก็คือพระ
ครับ
สงฆ์ก็คือสงฆ์เขาถามเราตรงๆทำไมเป็นแครอท มากเลยจู่ๆผมเป็นพระอยู่ดีผมเป็นแครอทซะงั้นอ๋อสีเราคล้ายๆแครอท
สีส้มครับสีส้ม
อ๋อเด็กๆก็ขยันตั้งฉายาเนรนี่เขาเรียกอะไรนะ แครอทเล็ก baby แครอท
ครับ
อ๋อ สงสารแต่แม่ชีอ่ะ
อาจารย์ก็แกล้งนะเว้ยเพราะอะไรวะ
ทำไมอ่ะ
พระกับเณรเรารับได้เราคุยกันแล้วตกลงแครอท baby แครอทเรารับไหมรับได้
มึงเห็นน้ำปะ น้ำส้ม
ครับผม
สงสารแต่แม่ชี
นี่เขาเรียกอะไรครับ
หัวไชเท้า ถ้าเข้าเรื่องต้องนั่งลงก่อนครับ อ่ะ
ครับผม
ก่อนที่นักมวยจะชกไปต้องทำยังไงก่อนลูก
อ๋อต้อง
นักมวยจะชกไปต้องทำยังไงก่อน
ไหว้คร
วายู
ต้องสวมนวมก่อนนะครับ
ครับผม
ผอ.ไม่รักทีมงานไม่รักลูกน้องเลยผอ.
ทำไมอ่ะ
รีบๆอวยพรนะครับผมอยากให้รองผอ.ไปเป็นผอ.ที่อื่นครับ อยากให้เจริญรุ่งเรือง
อยากให้เจริญรุ่งเรือง
พูดถึงผอ.ต้องมีมุกผอ.
ยังไงฮะ
นี่ยังไม่ไหว้พระเลยนะเนี่ย
เอออ่า
ผอ.ท่านหนึ่งย้ายมาใหม่เป็นผอ.เรานี่แหละที่อื่นนะไม่ใช่วิทยาลัยเทคนิคนะเป็นโรงเรียนประถม
ครับ อ่า
ท่านก็ไปประชุมที่อำเภอเป็นห่วงโรงเรียนก็เลยโทรกลับที่โรงเรียนครูที่รับโทรศัพท์จำเสียงผอ.ไม่ได้
ครับผม
ผอ.ก็ถามที่โรงเรียนมีปัญหาอะไรไหมอ๋อโรงเรียนไม่มีปัญหาหรอกครับกลัวปัญหาไปประชุมที่อำเภอครับ
ไม่
ผออยู่ไหนครับ
น้ำทะเลนะ
อย่างกับน้ำพุโซดาที่กาญจนบุรีนะครับ
ครับ
คุณหาน้ำมาดาลพุ่ง
แล้วก็
ไหล หวานเหมือนโซดาเลยครับนะ แสบคักแสบเนี่ย
น้ำที่ออกมานะ
อธิบดีดื่มตรวจดูเรียบร้อยแล้วครับเพื่อความสมจริงจำลองภาพเหตุการณ์ อมรินทร์ทีวีไทยรัฐทีวีเสนอภาพกราฟิกอันดับหนึ่งของเมืองไทย
ต้องมี
หลังจากน้องชมพู่ดื่มแล้วก็เดินขึ้นไปตายเองที่ภูเขาหิมาลัย
ข่าว
อ๋อเหรอครับ
ข่าวที่กาญจนบุรี
สับสนเลย
เดี๋ยวมา
ตกลงเทวดานางฟ้ายังไม่5 ตุลานะ
ครับ
เลื่อนไปเมษาเพราะว่าตอนนี้ตำรวจทำงานยากมาก
เออ
แต่ก็คงไม่เปลี่ยนหรอกทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ พูดเสียงท่านพูดเสียงพี่อัจฉริยะเป็นเสียงท่านนายกตู่เลยผม แล้วแบบฉันก็ไปซื้อส้มอ่ะ
เดี๋ยว
ฉันก็ซื้อส้มไป
แม่สิตางก็มาเหรอครับ
ผมไม่เรียนแม่สิตางผมเรียนแบบพี่แจ๊ด
ฮะ
บอกให้รู้ว่าคนที่เขามุ่งมั่นขวนขวายทำงานประสบความสำเร็จแต่ฉันก็ถือส้มไปใช่ไหม
ครับ ครับผม
แล้วตอนนั้นเขายังไม่ได้รณรงค์ให้ใช้ถุงผ้าไง
อ่า
แล้วก็ใช้ถุงพลาสติก
พลาสติก
แถวบ้านใช้พลาสติกแล้วถุงมันขาด
พลาสติกนะ อ่า
ส้มมันก็กลิ้ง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 ไป มันเป็นชันๆอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็บอกส้มหยด
มันอยู่เป็นไหม
มันหยด โดยที่ไม่มีอะไรกั้น แล้วทีนี้ส้มมันก็หล่นลงไปในน้ำใช่ไหม
เออ
ฉันก็อยากได้ส้มนั้นคืนฉันซื้อมาแพง
แล้วแม่ทำไง
ส้มโชกุนด้วย
แม่ทำไง
ฉันก็เลยวิทน้ำออกวิทน้ำก็ไปเจอปลา
เออ เออ
ปลาก็โดดมา
เออ
เอาเล่นวิทน้ำก่อน
พี่น้ำ
ฉันข้ามฉันเอาใหม่เทคสอง
ไม่เจอปลาไอ้ปลาก็ลงไปปลา
ปลาก็ยังไม่ได้ว่ายเลย
พี่น้ำไม่หลัง
ตั้งแต่อายุเยอะนี่เมาส์มอยเก่ง ฉันก็วิทน้ำออก
ครับ
ก็เลยเป็น อะไรไม่ได้ยังไงนะ วิทน้ำออกไปเจอปลา
เออ
มันก็เลยเป็นเราวิท เล่นผิดเลยไม่หาแล้วไม่กลัว ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละลูก
เออ
ฉันก็ไปเจอปลาปลาก็โดดใส่ฉัน
เออ
แล้วก็บอกปลาหยุด
มันหยุดไหมแม่
ไม่หยุด7 ปีแล้วเนี่ย
บุญเคยทำมาแต่ปางใดๆเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานระลึกคุณท่านกตัญญู ให้ครูเป็นสุข ชั่วนิรันดร
ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูเป็นสุขชั่วนิรันดรเชิญ นักเรียนนักศึกษาแถวแรกยืนขึ้นลูก ไปดูแลคุณครูนะเยอะๆแถวสองลูกยืนขึ้น จะเท่าจำนวนคุณครูก็ได้นะหรือว่าจะ2 คน 3 คนต่อคุณครูท่านหนึ่งก็ได้นะลูกนะ เดินมาข้างหน้าลูกระวังสายระวังอะไรด้วยนะ กราบที่ฝ่ามือ เข่าคุณครูระวังสายนะลูก คุณครูก็เอามือลูบศีรษะลูบหลังให้ศีลให้พรลูกศิษย์ลูกหาเรากำลังเรียนจบแล้ว ออกไป ไปมาเลยไปคือตั้งใจเนาะ สอนเข้ามาเลยลูกที่สอนเข้ามา เรียบร้อยสองแถวต่อไปเชิญ อาจารย์ท่านแน่ปรบมือดังๆกับแม่ครูอีกท่านหนึ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะครูขอพูดในนามของคุณครู ของวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมินะคะวันนี้ก็เป็นความสำเร็จ อีกขั้นหนึ่งนะคะแต่ยังไม่ ถึงจุดที่สูงที่สุดนะลูกเนาะ ก็อยากให้พวกเรานะคะมีพลังนะวันนี้ได้ข้อคิดนะคะแง่คิดที่ดีๆจากท่านพระอาจารย์นำไปใช้ ไปปรับนะคะไปปฏิบัติในการใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นอยู่ใน โรงเรียนนะคะหรือวิทยาลัยถ้าเราไปศึกษาต่อหรือนำไปใช้ในการ ทำงานนะคะถ้านักเรียนนักศึกษาคนใดที่จะไปทำงานเพื่ออนาคตของเราก็ขอให้ นักเรียนทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ตอนนี้ก็
อาจารย์ที่ไม่แต่งงานแล้วชื่ออะไร
ถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ช่วง เก็บตก
ราคา
<laughs> ถ่ายรูป
จะเล่นยังไง
ถ่ายรูปเก็บตกกัน
อบตเลย ชื่อปุ๊กปุ๊ก อาตมาไม่ได้อยากเป็น ยาดมอะไรนะเขาเรียกอะไรนะไม่ได้อยากเป็นคนดีให้ครูกุ๊กกิ๊กชื่นชมแต่อยากเป็นยาดมให้ครูกุ๊กกิ๊กชื่นใจ มีอะไรมาอีกมาดู เห็นครูกุ๊กกิ๊กอยากพาเข้าห้องสอบเลย
ไหมครับ
เพราะเธอคือคำตอบที่ค้นหาอยู่
เย้
ครูกุ๊กกิ๊กที่บ้านมีต้นไม้นะ
เอาละ มุกดีแล้วอย่างนี้
กลับไปตัดทิ้งให้หมดเลย
อันนี้คือแบบมุกเสี่ยว
ทำไมครับเราจะได้เริ่มต้นกันใหม่ ผมทำไมเราไม่เล่นแบบนี้วะ อ้าวโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จทำงานทำการจะร่ำเรียนต่อแล้วแต่ลูกนะเจริญรุ่งเรืองเจริญพร
สาธุ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ไม่มีมือแกะแกะหน่อย ได้อะไรเอ่ย
ครับผม นายกล่าวสวัสดีครับพี่ๆทุกคนผมนายกฤษดาบุญจันดาเป็นหัวหน้าชั้นปี1ครับผมวันนี้ได้เป็นตัวแทนมากล่าวคำ พูดให้พวกพี่ฟังครับ ก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีพี่ๆทุกคนเลยครับที่ จบการศึกษาไปหมดแล้วแล้วก็ขอขอบคุณพี่ปวส1ครับที่จัดเตรียมสถานที่ให้ครับ ก่อนอื่นครับ พวกพี่เก่งกันมากครับบางคนนี่อยู่กันมา5 ปีแต่ละปีนี่ยากมากบางคนก็3 ปี พวกพี่เก่งจริงครับแต่ละปีก็จะผ่านมาได้ ก็ผมอยากให้พวกพี่ภูมิใจในตัวเองให้มากๆครับ
ก็ ที่จริงไม่ได้ลงแผนกนี้ตั้งแต่แรกตอนปวช1ก็ไปลงที่แผนกคอม ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็เลยได้ย้ายมาแผนกนี้ครับ มาก็ได้เจอเพื่อนๆได้เจอพี่ๆปวส2นะครับ
แล้วใช่ไหม
ตอนนั้นพี่อยู่ปวช3ก็แนะนำทุกอย่างแล้วก็ เป็นรุ่นพี่ที่ดีครับ แล้วก็สำหรับรุ่นน้องนะครับ ที่รุ่นพี่รุ่นน้องที่เข้ามาใหม่แล้วก็
ขอให้คุณครูใจดีกับพี่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญตัวแทนที่